คาถามหาอุด รอดพ้นจากภัยอันตราย ปัดป้องคำแช่ง ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายจากศัตรู สะท้อนทุกสิ่งอย่างไปที่คนที่คิดร้ายกับเรา ทางช่องจรรโลงธรรมก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ หากท่านใดต้องการให้ทางช่องนำเสนอพระคาถาหรือบทสวดใด สามารถเม้นใต้คลิปได้เลยครับ ขอบพระคุณมากครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะผิด นะผัด นะสันตรังโกอะ โมอุด โมอัด นะผิด นะผัด โมสันตรังโกอะ พุทอุด พุทอัด นะผิด นะผัด พุทสันตรังโกอะ ทาอุด ทาอัด นะผิด นะผัด ทาสันตรังโกอะ ยะอุด ยะอัด นะผิด นะผัด ยะสันตรังโกอะ นะผิด นะผัด นะสันตรังโกอะ โมอุด โมอัด นะผิด นะผัด โมสันตรังโกอะ พุทอุด พุทอัด นะผิด นะผัด พุทสันตรังโกอะ ทาอุด ทาอัด นะผิด นะผัด ทาสันตรังโกอะ ยะอุด ยะอัด นะผิด นะผัด ยะสันตรังโกอะ นะผิด นะผัด นะสันตรังโกอะ โมอุด โมอัด นะผิด นะผัด โมสันตรังโกอะ พุทอุด พุทอัด นะผิด นะผัด พุทสันตรังโกอะ ทาอุด ทาอัด นะผิด นะผัด ทาสันตรังโกอะ ยะอุด ยะอัด นะผิด นะผัด ยะสันตรังโกอะ นะผิด นะผัด นะสันตรังโกอะ โมอุด โมอัด นะผิด นะผัด โมสันตรังโกอะ พุทอุด พุทอัด นะผิด นะผัด พุทสันตรังโกอะ ทาอุด ทาอัด นะผิด นะผัด ทาสันตรังโกอะ ยะอุด ยะอัด นะผิด นะผัด ยะสันตรังโกอะ นะผิดนะผัดนะสันตรังโกอะ โมอุดโมอัด นะผิดนะผัด โมสันตรังโกอะ พุทอุดพุทอัดนะผิดนะผัด พุทสันตรังโกอะ ทาอุดทาอัดนะผิดนะผัดทาสันตรังโกอะ ยะอุดยะอัดนะผิดนะผัด ยะสันตรังโกอะ นะผิดนะผัดนะสันตรังโกอะ โมอุดโมอัด นะผิดนะผัด โมสันตรังโกอะ พุทอุดพุทอัดนะผิดนะผัด พุทสันตรังโกอะ ทาอุดทาอัดนะผิดนะผัดทาสันตรังโกอะ ยะอุดยะอัดนะผิดนะผัด ยะสันตรังโกอะ นะผิดนะผัดนะสันตรังโกอะ โมอุดโมอัด นะผิดนะผัด โมสันตรังโกอะ พุทอุดพุทอัดนะผิดนะผัด พุทสันตรังโกอะ ทาอุดทาอัดนะผิดนะผัดทาสันตรังโกอะ ยะอุดยะอัดนะผิดนะผัด ยะสันตรังโกอะ นะผิดนะผัดนะสันตรังโกอะ โมอุดโมอัด นะผิดนะผัด โมสันตรังโกอะ พุทอุดพุทอัดนะผิดนะผัด พุทสันตรังโกอะ ทาอุดทาอัดนะผิดนะผัดทาสันตรังโกอะ ยะอุดยะอัดนะผิดนะผัด ยะสันตรังโกอะ นะผิดนะผัดนะสันตรังโกอะ โมอุดโมอัด นะผิดนะผัด โมสันตรังโกอะ พุทอุดพุทอัดนะผิดนะผัด พุทสันตรังโกอะ ทาอุดทาอัดนะผิดนะผัดทาสันตรังโกอะ ยะอุดยะอัดนะผิดนะผัด ยะสันตรังโกอะ สาธุ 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 เมื่อกล่าวบทสวดคาถาเสร็จสิ้น ให้อธิษฐานจิต ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาทั้งมวล จงช่วยมาปกป้องคุ้มครองตัวเรา ให้รอดพ้นจากภัยอันตราย ทั้งหลายทั้งปวง ให้แคล้วคลาด ปลอดภัย ทั้งตนเอง ทรัพย์สิน รวมถึงบริวารทั้งหมดทั้งมวลด้วยเทอญ